สวัสดีนะทุกคนเรากลับมาใน Dungeon Leveling ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาแข็งแรงขึ้นนะทุกคน แล้วก็ลอง Modifier Elite Goblin ใน Easy Mode นะทุกคน ซึ่งถ้าเกิดทุกคนยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe ก็กดเลยนะทุกคนแล้วเกมนี้ชื่อว่า Dungeon Leveling ซึ่งในคลิปนี้เราจะแข็งแรงขึ้นให้ได้นะทุกคนในการฆ่า Goblin Elite Goblin Level Up ได้ไอเทมใหม่ แล้วก็ซื้อไอเทมใหม่ๆนะทุกคน นั้นมาเริ่มการผจญภัยพวกเรากันเลย ก็คือeasy easy easy Elite Goblin ให้มานิดเดียวเองเหรอ Bro Elite Goblin ให้มานิดเดียวเอง Bruh น้อยจัง Serious อันนี้ดีกว่าสัตว์ประหลาดมีอยู่ 50 HP เยอะขึ้น กับ Elite Goblin Only เออ เนี่ยคอมโบที่ดี ก็คือทุกคนเราคิดว่า เราไม่รู้นะว่า modifiers พวกนี้จะทำให้เกมยากขึ้นหลายเท่าหรือเปล่า แต่ว่าคลิปที่เราก็ต้องขายชุดเกราะที่ดีของเราเพื่อซื้อชุดเกราะอันใหม่ก็คืออันนี้นะทุกคน ว้าว ชีชก็คือเราไม่รู้นะว่า modifier พวกนี้จะทำให้ dungeon ยากขึ้นหลายเท่าหรือเปล่า แต่เราจะลองชนะ dungeon นี้ bro What the heck น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ พวกตัวฮิวน่ารำคาญ แต่เราคิดว่าที่เขาเลือดเยอะขึ้นนิดนึง น่าจะเป็นเพราะ modifier ศัตรูมี 50% เลือดเยอะขึ้น โอ้ healer น่ารำคาญ ยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เอาตัวเนี้ยโจมตีช้ายังดีหน่อย โอเค อาวุธโจมตีเร็วก็ดีหน่อยแต่ก็ รู้สึกเหมือนเพิ่มมาแค่1 XP เอง bro เยอะจัง ไม่ให้หนีหรอก RIP พวกกอบลินพวกนี้ เออแต่เราก็ได้เงินเยอะขึ้นนะทุกคน เราได้มาแล้ว 12 ทอง อ๋อ นั่นเงินที่เราเหลือ แต่พูดจริงๆ ถ้าเกิดเราได้กางเกง epic ก็จะดีมาก Yes แน่นอน easy mode ก็ easy แล้วนะทุกคน แต่ก่อนอะถ้าเกิดทุกคนยังไม่รู้ว่าในเบต้าหรืออะไรก็ตามยากอยู่ อ๋อ เราลืมเลยเรื่องหมวก แบบ <coughs> easy mode แต่ก่อนยากอยู่เหมือนกันนะ น่าจะเป็นเพราะเราบล็อกไม่เป็นด้วยแหละ หรือว่าแทบไม่บล็อกเลย เราจะพากอบลินพวกนี้มารวมตัวกัน โอ้ serious เนี่ย มีกอบลินพวกตัวฮิวเหรอ ถ้าเกมง่ายเกินก็ต้องใช้ modifier เนี้ยนะทุกคน น่ารำคาญจริงๆกอบลินพวกนี้ ต้องหมวกใหม่ก็น่าจะดี แต่ว่าเงินอะเราต้องการเงิน เราไม่ลึกเลยว่าเงินจะสำคัญขนาดไหนแต่ว่า ก็เราอยากแข็งแรงขึ้นเราต้องซื้ออาวุธแข็งแรงขึ้นเพราะว่าจะได้ไม่ต้อง gambling เราแทบไม่ได้ใช้น้ำยาแต่ต้องใช้ละ โอเคเล็ง อ๋อ stun แบบ 0.1 วิอะ What the heck? โอเคนายโดนแน่ โหไม่โดนเลย bad aim จริงๆ ตาเราบ้าง อย่างน้อยก็แรงกว่าการโจมตีของนายเนาะ หมวกนี้ก็น่าจะเป็นหมวก orc หรืออะไรนั่นแหละ ก็เราต้องขายชุดเกราะ orc ไปเพื่อที่จะได้ชุดเกราะแรง อันนี้ถ้าเกิดเราได้หีบ epic หนึ่งสอง อย่าขอร้อง please please yes the goat นี่แหละทำไมทุกคนควรกดไลค์กด subscribe yes sir ถ้าเกิดเราตายนี่ไงบอส ง่าย No ตัวนี้มันเริ่มไร้กาจแล้วนะ Yes yes หีบ epic Woo bruh หมวก rare เนี่ยนะ จะไปทำอะไรได้บ้าง Bro, serious? ก็นึกว่าจะได้หมวก epic แล้วเดี๋ยวเราจะไป unidentify item นะทุกคน เพราะแบบเราแข็งแรงขึ้นมากแล้วเราได้มา 99 บาทได้ยังไงไม่รู้น่าจะเป็นเพราะโชคมั้งที่เราได้ epic แล้วก็ได้เงินโบนัสมาแต่ว่าคนพวกนี้เขา wacky มากว่าเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าได้อะไรบ้าง อันนี้ เป็น CR Healing Staff แต่หมวกเนี่ยทุกคน เราไม่เคยมีหมวกมาก่อน อันนี้ก็เท่ดีแต่ว่า nobody cares ต้องหมวกนี้ นี่ โหโหโห โอเค เหยียดแอคเทแล้วแล้วก็เดี๋ยวมาเพิ่มกัน เราต้องเพิ่มเลือดเพราะเราอยากได้พวก defense พวกนี้ทุกคน ส่วนอันนี้เราเพิ่มโดย damage มันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ damage max มา อันนี้กางเกง rare เหรอ กางเกง rare ก็ดีนะ แต่ว่าอันนี้ขายได้154เลย โทษทีนะ แต่เราต้องการนะ270 บาท เราจะซื้อกางเกง rare แล้วก็เราไปดูกันดีหรือเปล่ากางเกง rare อันนี้เพราะเราไม่อยากโดน scam จริงๆนะทุกคน Please กางเกงกอบลินดีสิ อันที่เก่าก็เป็นกอบลินก็เท่ากับ 16 7ดีกว่าตั้งเยอะนะทุกคน มี critical chance evasion chance ด้วย แน่นอน The goat ได้ Yes. ก็ลองดูก่อนใบคัมภีร์อัปเกรดมันเท่าไหร่2,000เลยเหรอ น่าจะอีกนานนะทุกคนแต่ว่า เราแข็งแรงขึ้นมาแล้วนะ แบบมีชุดเกราะแลเกือบ เออหมดแล้วหมดแล้วแต่แบบ ก็เยอะเดียวทุกคนว่าเดี๋ยวพอจะไปดูกันต่อ เดี๋ยวจะเอา modifier เดิม elite ศัตรูอันนี้ ก็ reduce damage ไป50ไม่อยากเสี่ยงอะทุกคน โดนไปคูณ2 damage นี่เราก็ไม่อยากเสี่ยงแต่ ก็ดีอยู่เหมือนกันนะแต่ไม่เสี่ยงดีกว่า เดี๋ยวมาสู้กันต่อทุกคนแล้วก็ดูว่าได้ไอเทม rare อะไรบ้าง อาจจะโชคดีเพิ่มก็ได้เพราะว่ายิ่ง dungeon นี้ยากยิ่งได้ไอเทมดีนะ เราไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า defense เราเยอะขึ้นตั้งเยอะเพราะว่าหมวก โอ้ทำ2 damage เองเหรอ ที่น่ากลัวคือเลือดของเขาทำให้เขาได้โจมตีหลายรอบขึ้น stun แบบ 0.1 วิอะทุกคน เอาใช้เรามี passive ว่าเพิ่มไป 10 damage เราต้องอัปเกรด mastery ของ warrior เราด้วย จะได้ปลดล็อก skill ใหม่ที่จะช่วยเรามาก รู้สึก slam กากอะ ทุกคนคิดเหมือนเราปะ พิมพ์มาในคอมเมนต์เลยนะทุกคนและอย่าลืมกดไลค์กด subscribe คิดว่านี่ the goat the spin ส่วนอันที่3ก็กากหมายถึงว่าเราไม่ค่อยใช้นอกจาก flex หมายถึงเราจะ flex ไปทำไมไม่รู้ในเมื่อมันเป็นแค่ skill 3อ๋อใช่ ตอนจบติดรีบกด F แต่ว่าตอนอันนี้ right click ไม่ได้ โอเค คิวเสือเดี๋ยวไปเล่นต่อแต่ว่าอย่างแรกดูก่อนทีมนี้มีอะไรบ้าง Yes. น้อยก็ได้7 บาทมานะ เดี๋ยวพวกนี้ชอบแอบ จะมี Assassin Orc ที่ใช้ไม้เท้าอีกแล้ว ก็ดีแหละ โอ้ด้วย เรายังเหลือ เที่ยวหน่อย ดูซิ one shot ปะ จมูกใหญ่ one shot OP จริงๆ เราไปถึงบอสกันเลยดีกว่าเรามีอยู่88ทอง เนี่ย อย่างที่เราคิดเลย เราจะอยู่กับอาวุธนี้ไปอีกนาน Yes. นั่นหีบ game pass ด่านนี้ก็มีแต่ XP นะ มันไม่โดนยังไงวะจะ Bro, what the heck พวกนี้แรงอยู่เหมือนกันนะ เออ ถ้าเกิดเราคิดไม่ถูก มันก็คือหีบ game pass ทุกคน โอ้โห ถ้าเกิดมี modifier ที่ทำให้ traps ยากขึ้น ถ้าเกิดเราไม่มี mana เราก็ต้องใช้แต่ M1 ซึ่งจะนานจริงๆ No เราตายไม่ได้ Lock in. Yo, what the heck? อือหือ What the heck? Goblin พวกนี้แรงมาก Yes. โอเค ในที่สุดได้ฮิวเลือดโอ้เกือบแพ้ไปแล้ว ส่วนบอสก็โจมตีช้า แต่ก็รีบใช้ skill รัวๆของเรานะฝึก ฝึก โอเค แข็งแรงขึ้นตั้งเยอะ เราไม่เปลือง mana เราแล้ว อ๋อหรือถอยหลังก่อน โดนมา2 damage เองง่ายเกิน ขอ 10 MP แล้วกัน จะมาสั่งสอนกอบลินตัวนี้ ดีนะที่คลาสมี passive ทำให้ OP ขึ้นตั้งเยอะ Easy. Yes. RIP. โอเค ง่ายเกินไปหน่อยเปล่า ไอ้กอบลินตัวเวล4ตัวน้อย ง่ายเกิน มีหีบปะไม่มีโอเค bro ดูก่อน มีสะพานไม้ bro เลยอยากทำลายสะพานไม้มาก แต่ว่าไอเทมมัน common แล้วก็น่าจะได้โบนัส coin นะ มันจะเยอะจัง โอเค อันต่อไปน่าจะเป็นบอส Unidentified pants โอเค No นี่ไง โอ้หมุนกัน No Yes ในที่สุดทุกคนมาดูกันหีบนี้มีอะไร Yes sir ได้ทองมาแค่34เองเยอะมาก กล้วยกระด้าง
กินได้กินเลย กินหมดแล้ว ป๊าป๊าแล้วก็เนมดี้
โอเคทุกคนมา identify item พวกนี้กันเถอะ ถ้าเกิดได้ผ้าคลุมก็น่าจะดีนะ เพราะมันมี side item มาเยอะมาก เคยกาด คนนี้มีอะไรขายบ้าง เป็นว่า แพงจัง What the heck หรือว่าเป็นไอเทม epic แต่ก็นะ overprice มาก โอเคเรา level up มาเดี๋ยวเราเข้าไปที่ damage แล้วก็ อันนี้ โอเคทุกคนก็ขอจบคลิปแค่นี้นะ ในคลิปนี้แล้วก็แข็งแรงขึ้นในที่สุดแต่ว่า เดี๋ยวคลิปหน้า เราจะทำ medium mode อะไรก็ได้แต่อย่าลืมนะทุกคนกดไลค์กด subscribe ขอจบคลิปแค่นี้กันนะทุกคน บ๊ายบาย